สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชม ต้มไก่นะครับมี แม่ผู้ใหญ่เนาะเอามา สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับสวัสดีครับ ได้ยังกินเนาะครับผู้ใหญ่
ต้มไก่
โอ้มันไผ่เอามาครับผู้ใหญ่ครับ
อ๋อ เอฟ ซี จากเยอรมัน
อ๋อขออนุญาตถ่ายผู้ใหญ่นะครับครับ
ครับ
เอฟ ซี จากเยอรมนี
ครับ
โอ้นะครับ
พี่แสงสมคิด
ครับผม
สมคิดแสงทองครับ
โอ้ นี่นะครับน่ากินมาก เอฟ ซี เพิ่นบอกนะครับโอ้เบิ่งปลาลองครับ
ยายรองจออย่างนี้หมดเลยเนี่ย
นี่ ยายลองแซ่บนะครับ
กินตีนอย่างเดียวเลยตีนเลย
ก็หมดก็ดึงเอาแถวๆนี้นะครับ
นี่นี่
แถวบ้านลุงพลก็เยอะบอก
แถวบ้านลุงก็เยอะอยู่นะครับ
นี่ ดูลีลาป้าคำใส
ค่ะแล้วแต่ลีลาของใครของมันเด้อค่ะล่ำไปก็ได้
สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
นี่ก็แม่ค้าเก่านะคะแต่ละคนนี่ตำส้มตำทุกๆคนเลยนะคะที่
ค่ะ
โอ้
เมียผู้ใหญ่ตำน่ะอร่อยมากเลย
ใช่
แม่ผู้ใหญ่ตำ
ใช่ใช่เบียร์ผู้ใหญ่ตำน้ำจะหมดเลย
เหรอ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ
นี่นะครับ
ไหนผงชูรส
น้ำจะกินจนหมดเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผงชูรสใส่หน่อยนะไม่แซ่บเด้อ
ผงนัวครับผงนัว
แล้วแต่ใครจะใส่น้อยใส่หลายนะคะเม็ดเม็ดกระถินอย่าลืมใส่ด้วยค่ะห่อเบลเลอร์เลยนั่นน่ะ
นี่นะครับ
แม่ผู้ใหญ่เอาเม็ดกระถินมาให้เบอร์เลอร์
ครบหมด
มาดูต้มไก่ครับมาดูต้มไก่ โอ้จะหมดแล้วขายดีมาก
ตัวนี้ใส่สองตัวได้ไหม
จังหม้อเนาะครับนี่โอ้หม้อเดียวครับสองหม้อ
มะนาวยังไม่ใส่ อันนี้ยังไม่ใส่
อ๋อหลงแล้วบอกค่ะยาย
นี่นะครับ
กว่าจะเข้าคิวคนอื่นเนาะ
นี่คือ ต้มไก่
ให้ไปเอาครกมานะคะมีสิบครกก็มาเลยเด้อ
ยังยังยัง อยากมายืนรอเพราะว่าจะได้คุยกัน
ว้าว
ตั้งแข่งกันใครชอบแบบไหนก็ตามเอาเลย
นี่ครับ ผักผักนะครับ
ค่อยตั้งกล้อง
โอ้อาหารอีสานบ้านเฮามีแจ่วให้พร้อมด้วยครับ มีแจ่วด้วย
ท อดทอดทอดทอด
แจ่วอร่อยนะครับ มีข้าวเหนียวด้วยคุณย่าอาชินะครับนี่ครับ
ข้าวเหนียว เอาเลยค่ะข้าวเหนียว
นี่นะครับ คุณย่ากินหรือยังกำลังจะกินนะครับนี่นะครับ ได้กินกับส้มตำแซ่บเลยนะครับ
ป่ายางตรงไหนคะ
เร็วเถอะค่ะเร็ว
หอมส้มตำมากครับตอนนี้
กินได้นะคะ ใครอย่ามาตันกล้องแม่มาต่อยนะคะแม่มาต่อยจะถ่าย
หอมนัวส้มตำมากครับทุกท่านครับตอนนี้ครับ
เพราะว่าแม่คำใสตำเสร็จก็เป็นคิวแม่มาต่อยนะคะแม่มาต่อยจะไปถ่ายคลิป
นี่นะครับ
โอ้ยแม่หนิงไปไหนเนาะย่าหนิงเนาะ
กินหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
มาเอาได้นะคะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้นะคะที่บ้านลุงพล
อ๋ อย่าหนิงจะเป็นคนตำคนต่อไป
เอาอันนี้ใส่ก่อนค่ะ
มีข้าวเหนียวด้วยค่ะแล้วก็มีต้ม
คึกคืนไปด้วยข้าวเหนียวส้มตำต้มไก่นะคะ ขนมจีนป่า
นัวหรือยังครับแม่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ย่าหนิงเอาใส่ให้อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ ดู
โอ้แซ่บอีหลีเนาะค่ะเนาะ
นะครับ
เกลี้ยงอหลอดเลย
สวัสดีแม่ผู้ใหญ่อีกรอบหนึ่งครับผมเอฟ
ค่ะ
ซี จากไสนะครับแม่
เอฟ ซี จากเยอรมนีค่ะ
จากเยอรมนีนะครับ
ค่ะคุณคุณสมคิดนะคะ แสงทองค่ะเพิ่นเป็นสนับสนุนมานะคะ
คุณสมคิด ครับนี่
อร่อยมากค่ะสองหม้อบนเรือก็ใกล้จะหมดแล้ว
ผมก็ว่าอยู่นะครับ มีได้ยินเสียงเรียกมานะครับ ผมตัดต่อคลิปแป๊บหนึ่งนี่มานี่จะหมดหม้อแล้วนะครับ
เนาะ
มาเลยมาเลยค่ะ
นะครับ
หมดไปเลยสองหม้อนะคะวันนี้อดิศรเอาไหมคะ
หอมหอมนะครับหอมหอมครับเอาเลยครับเอาเลย
เนาะ
ผมนี่พอดีผมกินอยู่ร้านปลาซอมาแล้วนะครับ
คุณแม่ผู้ใหญ่คุณแม่ผู้ใหญ่กลัวพ่อ
นี่นะครับ
คนไหน
ผู้ใหญ่กลัวแม่ผู้ใหญ่ยก
นี่
คนที่นำมาก็ขอให้เงินเข้าเหมือนเช่นข้าวปุ้นนี่เด้อ
มานี่เลยนะคะ ทั้งขนมจีนเปล่าทั้งข้าวเหนียวนึ่ง
อดิศรค่ะ
อ๋อให้ผมเหรอ
ค่ะเอาเลย
โอ้เสียได้กินอีกรอบนึงครับ ถ้าอย่างนั้น
ได้กินโลดค่ะ มีข้าวเหนียวแม่ยังเยอะนะคะ เป็นถังๆเลย
อ่ะ ขอบคุณครับแม่ผู้ใหญ่ครับนี่นะครับ
คุณแม่หนิงมีผักไหมคะ
มีก็ไปซอยเอาเด้อ
นี่นะครับนะครับ
เยอรมนีนะคะ ที่เลี้ยงอาหารเที่ยงนะคะ ด้วยข้าวเหนียว
ได้
ข้าวเหนียวนึ่งส้มตำ
นี่นะครับ
ไก่ไก่บ้านต้ม
เอาไปโลดค่ะยายหิ้วไปหิ้วมาบอก
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ ได้กินข้าว
นู่นค่ะดูซินะหนูย่าหนิง เส้นมะละกอเนี่ยตามทั้งวันเด้อ
เอาแล้วครับ เอาแล้ว
หมดแล้วคะสดๆเย็นสดๆนะคะช่วยไปให้
ตำ
โอ้จ้ายังตำ
บรรเทาอยู่
ฮะ
อยากกินตำเอง
ตามทั้งวันเลยวันนี้
ใครอยากกินตำเองนะครับ
ใครต้องการตอนไหนก็มาได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนี้ค่อยตำต่อ
เดี๋ยวรอคิวสุดท้ายค่อยมาตำ
แม่มาตอยตำต่อ
อ่านี่นะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ การตำส้มตำนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยว
หมดไปแล้วหนึ่งหม้อ
ทยอยอ่านให้นะครับ หมดไปแล้วหม้อนึ่งขายดีขนาดครับ โอ้สุดยอดนะครับ กับข้าวขายดี
พ่อใหญ่
พี่เป้เอาด้วยไหม เอาด้วยไหม เอาด้วยไหมนี่
เอารถกันยังอันนั้น
พี่เลิกกระเทียม
เอาเอาด้วยผมเอาด้วย
พี่เลิกกระเทียมนั้นมีเห็นกระเทียมไหม
เอาเผ็ดๆเลยเด้อ
แม่ผู้ใหญ่ไม่มีกระเทียมเหรอ
นี่นะครับ
ชูรสสองช้อนเลย
ตอนนี้ก็โรงทานนะครับ
ทำไมแกไม่มี
โรงทาน
มีมีเขาใส่อยู่เมื่อกี้นี่
อันนี้สูตรใครสูตร
จาก เอฟ ซี จากเยอรมนีนะครับ
ไม่ได้ก็ไม่ได้กินนะคะ
ตอนนี้แม่น้องมาต่อยกำลังตำอยู่นะครับ มาดูลีลาการตำนะครับ
ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่าไงเลยครับ
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยครับ
ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องก็ครบแล้วนะคะ
สูตรใครสูตรมันนะคะ มีแต่กระเทียมเลยป่ะ
อ้าวไปหามาย่าหนิง
น่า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 
ใครมาเห็นกระเทียมกับซิว่าจังได
ป่านบังเลย